สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่ที่ทะเลชะอำจ้า และเราอยู่กับสัตว์ต่างๆ มาดูตัวแรกกันเลยดีกว่า นี่เจ้าเสือของเรา tiger เสือ tiger เสือ เสือน้อย
เยี่ยวมา
Elephant ช้าง elephant ช้าง ช้างน้อยโดนทรายฝังแล้ว โดนทรายกลบแล้ว Frog กบ frog กบ เอาไปว่ายน้ำกัน
เยี่ยวมา
Frog กบ Dinosaur ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ว่ายน้ำ Buffalo ควาย buffalo ควาย ควายก็จะว่ายน้ำเหมือนกันนะ Lion สิงโต Lion สิงโต Cow วัว cow วัว Zebra ม้าลาย Zebra ม้าลายจะเดินทางไปเล่นน้ำทะเล อ้าว อาบน้ำก่อนดีกว่า ล้างเลย ล้างเลย โอเค ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ